กกต.รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง สาม พรรคการเมือง สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแจ้งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เกี่ยวกับการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ของพรรคการเมือง โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แจ้งว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยนายทะเบียนพรรคการเมือง รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สาม พรรคการเมือง ได้แก่ พรรคไทยภักดี พรรคแนวทางใหม่ และพรรคเสมอภาค ซึ่งจะส่งไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป โดยในปัจจุบันมีพรรคการเมืองที่ยังดำเนินกิจการอยู่จำนวน แปดสิบสอง พรรคการเมือง ทั้งนี้ภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่นายทะเบียนพรรคการเมืองรับจดทะเบียน คือวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคการเมืองต้องดำเนินการให้มีสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน และต้องเพิ่มจำนวนสมาชิกให้มีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนภายใน สี่ ปี นับแต่วันที่นายทะเบียนพรรคการเมืองรับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง และจัดตั้งให้มีสาขาพรรคการเมืองในแต่ละภาคตามบัญชีรายชื่อภาค และจังหวัดที่มีคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด อย่างน้อยภาคละหนึ่งสาขา โดยสาขาพรรคการเมืองแต่ละสาขา ต้องมีสมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสาขานั้นตั้งแต่ ห้าร้อย คนขึ้นไป หากพรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลาดังกล่าว จะเป็นเหตุให้พรรคการเมืองนั้นสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมือง โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า หก ครับ ก็เป็นข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เกี่ยวกับการจดทะเบียนพรรคการเมืองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ